รายการต่อไปนี้เหมาะสำหรับผู้ชมที่มีอายุ สิบแปด ปีขึ้นไป อาจมีภาพ เสียง หรือเนื้อหาที่ไม่เหมาะสมด้านพฤติกรรม ความรุนแรง เพศ และการใช้ภาษาที่ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชม ผู้ชมที่มีอายุน้อยกว่า สิบแปด ปี ควรได้รับคำแนะนำ
สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับผมกลับมาตามคำเรียกร้องอีกแล้วนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรถบ้านคุณภาพนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe กันด้วยนะครับผมวันนี้เรามาพร้อมกับ Mercedes-Benz W สองศูนย์สอง C สองสองศูนย์ คันนี้เป็นเครื่องสี่สูบ สองพันสองร้อย ซีซี นะครับผมเกียร์อัตโนมัตินะครับสี่สปีดครับผมรถคันนี้มีดีมีเด็ดยังไงคอยติดตามชมเลยครับบอกเลยของหายากนะคันนี้ คันนี้นะครับสีผมบอกเลยค่อนข้างสวยนะครับผม คมสันรถนี่สวยงามเงากริบ เป็นไง คมสันนี่สวยเลยครับเส้นสายนะครับให้ความหรูหรามาพร้อมกับบั้นท้ายนะครับอันสุดเซ็กซี่นะครับ อันนี้เขาเรียกว่าไฟท้ายสามเหลี่ยมนะครับผมเป็นไงครับไฟท้ายก็ยังสวยๆเงาๆกันอยู่เลยครับมาต่อที่ด้านท้ายรถกันเลยครับกันชนท้ายครับเป็นไงครับไม่มีแตกไม่มีหักนะครับสีสวยๆเลยครับ เป็นไงครับสวยสีบางเดิมๆบางพอไหม อีกฝั่งหนึ่งนะครับ สวยงามเหมือนกันเลยครับผมสีสันก็สวยคมสันรถก็สวยนะครับนี่ บางเหมือนกันครับ ปลายท่อคู่นะครับบ่งบอกถึงความแรงนะครับเครื่อง สองพันสองร้อย ซีซี นะครับผม สำหรับล้อแม็กคันนี้นะครับเป็นล้อขอบสิบห้าล้อเดิมนะครับแต่ผมบอกดูสภาพดิโอ้โหมันเนียนใสอะไรขนาดนี้มาพร้อมกับยางปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะครับผมยางใหม่ๆดอกเต็มๆผมบอกใช้กันยันลูกบวชเลยขนยังอยู่เลยอะ หนอนยังอยู่กันเลยเนี่ยใหม่ขนาดไหน เอาละครับผมมาดูภายในของเจ้า ดับเบิลยู สองศูนย์สอง คันนี้เลยครับที่ผมบอกว่ามัน rare item นะครับผมคันนี้สเปคอังกฤษมันเป็นยังไง นี่ครับเบาะผ้านะครับผม เบาะที่ถูกใช้งานมากที่สุดอาจจะมีตำหนิบ้างเล็กน้อยนะครับเราให้เห็นสภาพที่แท้จริงกันเลยนะครับผมว่าเจ้าของเก่าอ่ะใช้มามันอาจจะมีตำหนิกันบ้างนะครับผมแต่ไม่น่าเกลียด ยังสวยทรงยังแน่นนะครับผมนี่ปีกเปิกยังแน่นอยู่เลยครับทรงไม่เสียนะครับผม สำหรับเบาะคนขับที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับผมอ่าเรามาดูพวงมาลัยกันเลยครับพวงมาลัยครับสวยๆหนังยังนิ่มๆอยู่นะครับมาพร้อมกับลายไม้นะครับผม ลายไม้สวยๆไม่มีแตก คอนโซลไม่เหนียวนะครับผมคอนโซลยังดีอยู่นะครับไม่เหนียวไม่แตกไม่หักนะครับนี่ครับ ตัวลำโพงตัวนี้นะครับรถส่วนมากจะแตกดูคันนี้ครับยังสวยอยู่เลยนะครับผมนี่ ช่องแอร์ก็สวยระบบปรับเปิดเปิดปิดไฟนะครับท่านผู้ชมใช้งานได้ปกตินะครับเบรกมือยังใช้ได้เหมือนเดิมนะครับผม มาในส่วนต่อไปนะครับเบาะผู้โดยสารทางด้านซ้ายนะครับที่ถูกใช้งานเป็นอันดับรองลงมาจากคนขับนะครับแต่บอกก่อนอันนี้เป็นระบบอัตโนมือนะครับผมนี่ ปรับพับเดินหน้าถอยหลังอยู่ตรงนี้นะครับใช้งานได้ครบครับ ทุกฟังก์ชันเหมือนเดิมไม่มีแตกไม่มีหักครับ มาดูแผงประตูของด้านหลังกันครับดูครับลายมงลายไม้สวยไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ ผ้าเพิ่มไม่มีขาดนะครับสวิตช์กระจกไฟฟ้าอยู่ครบครับดูเนี่ยเนียนสวยยังนุ่มๆอยู่เลยครับ มาส่วนของเบาะที่นั่งนะครับผม เป็นไงครับทรงยังสวยแน่นๆตึบๆอยู่เลยนะครับผมนี่ เป็นไงครับท่านผู้ชมนี่เท้าแขนก็มี หรูหรา นั่งสบาย ใช้งานได้ทุกวัน มาดูเบาะปรับไฟฟ้ากันเลยนะครับว่าใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันเป็นยังไงอ่ะเดินหน้านะครับ ถอยหลังนะครับ ยกหน้านะครับยกหลังครับอ่ะ ลงครับลง กระดก ปึ๊บอ่าเบาะนะครับเบาะที่พิงถอยหลังครับที่สำคัญหัวหมอนครับหัวหมอน อ่าหัวหมอน ขึ้นไหมอ่าเป็นไงล่ะ สมบูรณ์ไหมดูกันเอาครับครบทุกฟังก์ชันใช้งานได้หมด ในส่วนของกระจกไฟฟ้าฝั่งคนขับฝั่งที่ถูกใช้งานมากที่สุดนะครับ ลื่นๆกันเลยครับ มาส่วนของกระจกมองข้างนะครับว่าใช้งานได้จริงครับอ่ะเอาลงครับ ขึ้นครับ ลงครับ ขึ้นครับ ลงครับ ขึ้นครับ ซ้าย ขวา ขึ้น ลง ใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันอีกเช่นกัน ปรับซ้าย ปรับขวา ขึ้น ลง ใช้งานได้ครบ จบแน่ หัวหมอนหลังนะครับ ใช้งานได้ปกติ ครบทุกฟังก์ชันนะครับ นี่นะครับผม กล่องเก็บอุปกรณ์พยาบาลนะครับผม ชุดปฐมพยาบาลอยู่ครบนะครับผม มีไว้นะครับผม ไม่ได้ใช้ดีกว่าจะใช้แล้วไม่มีนะครับผม มาครับ มาดูส่วนของท้ายรถนะครับ รถคันนี้นะครับ น้ำมันล้วนครับ ดูพื้นที่ห้องโดยสารนะครับ ผมบอกกว้างมากๆ ดูครับ สวยๆ ไม่มีติดแก๊สครับ ยางอะไหล่อยู่ครบ อุปกรณ์คู่มือมีครบครับ มาครับ เดี๋ยวเรามาฟังเสียงเครื่องกันนะครับ กับ เจ้าเครื่อง เอ็ม ตองหนึ่ง สองพันสองร้อย ซีซี สี่สูบนะครับ ชึ่งเดียวติดครับ เครื่องสมบูรณ์ขนาดไหน เครื่องเงียบๆ ไม่มีดังนะครับ คานหน้าครับ สวยๆครับ เพจอยู่ครบนะครับผม เครื่องยนต์สวยงามครับ ไม่มีเยิ้มนะครับ นิ่งๆกันเลยครับ เครื่องดู สมบูรณ์ขนาดไหนดูกันเอาเองครับ น้ำไม่ดันควันไม่ไหลนะครับ เอาละครับท่านผู้ชมตอนนี้เรามาถึงช่วงทดสอบการขับขี่กับเจ้า Mercedes-Benz ดับเบิลยู สองศูนย์สอง ซี สองสองศูนย์ คันนี้นะครับผม มาดูภายในกันเลยครับ ผมบอกเลยเนี่ยลายไม้สวยๆ พวงมาลัยสวยๆ เป็นไง ไม่มีเหนียวเลยครับ จับถนัดมือนะครับ พวงมาลัยยังไม่กรอบไม่แข็งนะครับผม เรือนไมล์สามารถใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเข็มวัดรอบ วัดความเร็ว เกจ์น้ำมัน เกจ์ความร้อน คันนี้ขับทางไกลไม่ต้องกลัวนะครับ น้ำไม่ดัน ควันไม่ไหลนะครับ ความร้อนนิ่งๆเลยครับ นี่เราทดสอบท่ามกลางแบบ อากาศอัน ร้อนของเมืองไทยขนาดนี้นะครับผมดูครับ ความร้อนแค่ แปดสิบ แอร์เย็นๆครับผม มาพร้อมกับเครื่องเสียง Pioneer นะครับผม เอาละครับท่านผู้ชมดูครับคอนโซลคอนโซลสวยๆไม่เหนียวนะครับ สวยงามคันนี้มันมีดีและเด็ดยังไงนะ ไปชมกันเลยเบาะผ้าครับ เบาะผ้านะครับนี่สเปคอังกฤษนะครับคันนี้สเปคอังกฤษดูครับเบาะผ้าสวยๆปีกดูปีกแน่นๆเลยครับ นั่งสบายนะครับผม หายากมากครับแผงประตูลายไม้ผมบอกเลยสวยมากไม่มีแตกไม่มีหักนะครับ นะลายไม้ไล่ไป สวยๆกันเลยเงาเงากันเลย คอนโซลกลาง พวกระบบไฟฟ้านี่สามารถใช้งานได้หมดนะครับกระจกไฟฟ้าหัวหมอนหลังใช้งานได้ครบทุกฟังก์ชันนะครับผม กระจกมองข้าง ดูทัศนวิสัยสามารถปรับได้นะครับซ้ายขวาปรับได้หมดครับ กระจกมองข้างนะครับปรับไฟฟ้า แถมเป็นเลนส์ฟ้าตัดแสงด้วยนะครับท่านผู้ชม เวลาเราใช้งานยามกลางคืนเจอรถยุคสมัยใหม่ที่เป็นไฟซีนอนไม่ต้องกลัวแสบตากันเลยครับ เป็นไงใหม่พอไหมแลพอไหมคันนี้ นี่นะครับดูครับเราวิ่งอยู่ที่ความเร็วประมาณหกสิบนะครับดูศูนย์รถครับปล่อยมือขับนิ่งๆครับไม่มีสั่นนะครับไม่กินซ้ายกินขวานะครับผม เป็นไง ใช้งานได้ครบคันนี้เป็นเครื่อง เอ็ม ตองหนึ่ง สองพันสองร้อย ซีซี นะครับมาพร้อมกับเกียร์อัตโนมัติครับสี่สปีดครับผม ระบบไฟเลี้ยวใช้งานได้ครบ ไม่มีไฟ engine หรือไฟอะไรโชว์ที่หน้าปัดเลยนะครับ ในส่วนของเบาะใช้งานทางด้านหลังนะครับเป็นเบาะที่ถูกใช้งานน้อย มากนะครับผมลองดูครับ เบาะสวย ไม่มีขาดนะครับเบาะไม่ยับนะครับ ผ้ายังสวยงามอยู่เลยครับผม เป็นยังไง สวยไหมลายผ้าที่เขาบอกว่ามัน limited สเปคอังกฤษในไทยมีไม่ค่อยเยอะ นี่ นี่เองครับท่านผู้ชมดูกันชัดๆกันเลยนะครับ กระจกไม่มีฟิล์มนะครับ แอร์เราต้องดีจริง ไม่งั้นสู้แดดไม่ไหวแน่นอน แดดเมืองไทยวันนี้บอกเลยครับ สุดๆ แดดแรงกันสุดๆครับ แต่แอร์เราก็ไหวครับ ไม่ต้องห่วง เพราะว่าแอร์มันดีครับ รถทำมาจบๆแล้วครับผม เอาละครับท่านผู้ชมอยากรู้ราคากันแล้วใช่ไหมครับผม สำหรับคันนี้นะครับ ขอเปิดราคาที่ หนึ่งแสนสี่หมื่นห้าพัน บาทนะครับ ใครอยากมีของ แรร์ไอเทม ของหายาก คันนี้ควรแก่การสะสมอย่าช้านะครับ รีบโทรมาจับจองกันได้ครับ ที่เบอร์ ศูนย์ แปด สี่ หก สี่ หก สอง สี่ สอง ห้า รถบ้านคุณภาพนะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับ ฝากไว้ด้วยครับ อี พี นี้กับเจ้า Mercedes-Benz W สองศูนย์สอง C สองสองศูนย์ แล้วเดี๋ยวถ้ามีรถคันสวยๆคันต่อไป จะมานำเสนอให้ท่านผู้ชม ชม กันอีกนะครับ